เป็นคนไม่ค่อยช็อปแต่ถ้าถึงเวลาที่แบบจะต้องไปช็อปจริงๆเนี่ย จุดส่วนมากจะเดินดูมากกว่ามันหาถูกใจยากเป็นคนเลือกเยอะ อย่างบางทีไปเดินเลือกซื้อกีตาร์เนี่ยเดินวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกแล้วก็ไม่ซื้อ ต้องกลับมาไต่ตองที่บ้านประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะถึงค่อยกลับไปซื้อ
อ๋อ
บางทีพอกลับไปแล้วเนี่ยของหายไปแล้วก็มีคนอื่นซื้อไปแล้ว ถ้า shopping แบบสบายๆง่ายๆนะไม่ต้องคิดยากเลยก็จตุจักรนั่นแหละใช่ไหมเสื้อผ้าก็ถูกดีก็เลือกร้านดีๆบางร้านก็ไม่ถูกนะส่วนถ้าเป็นเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะไป เวิร์กนครเกษม
อืม
แต่ส่วนมากจะไปเดินดูพวกเครื่องดนตรีเยอะกว่าพวกเสื้อผ้าจะไม่ค่อยพวกเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยไปดูว่าเดี๋ยวนี้เขามีกีตาร์อะไรออกมาขายใหม่บ้างใช่ไหม
อ่า
มีสายกีตาร์มันต้องไปซื้อสายกีตาร์อะไรเงี้ยเพื่อมาใช้ในการเล่นดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะเน้นไปเดิน shopping พวกเครื่องดนตรีมากกว่า กีตาร์ถ้าใช้กีตาร์เป็นเทเลอร์
ค่ะ
เพราะว่าเสียงดีใช้ดี ส่วนเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าในแบรนด์อะไรก็ได้ แต่ว่าตอนที่ใส่อยู่ตอนนี้มันจะเป็นแบรนด์ของ Rip Curl
อืม
ส่วนมากของที่ถูกใจก็จะไม่ค่อยมี แบรนด์อะไรมากเพราะไอ้ของที่มีแบรนด์มันราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมใช่บางทีเราก็ไปเจอของแบบมือสองบ้างอะไรเงี้ยก็ราคาถูกดี500-600แต่ว่าสวยดีถูกใจเรา บางทีรองเท้าใหม่ๆหรือเสื้อผ้าใหม่ๆแล้วใส่ไม่ค่อยชอบใส่เหมือนกันนะ มันรู้สึกใหม่ไปอ่ะต้องรอให้มันเก่าๆสักพักยิ่งวันไหนไป บ้านเพื่อนเงี้ยไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูเจอเสื้อเก่าๆเงี้ยชอบ นิยามของผมก็คงไปเดินดูของวันนี้ว่างไปเดินดูของกันไป เดินดูของ
โอเค
ฝากถึงแฟนๆรายการ Shopping Gang นะครับ การ shopping ก็เป็นสิ่งที่สนุกสนานเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาวันว่างก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไปเดินดูของเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะครับก็พยายามเลือกซื้อของที่อาจจะไม่ต้องแพงมากก็ได้นะฮะเอาที่มันราคาย่อมเยาแต่ว่าในราคาย่อมเยาเนี่ยมันก็มีของสวยๆงามๆอยู่ใช้เวลาเดินนิดหน่อยเป็นคนชาวแก๊งก็ชอบ shopping กันอยู่แล้วใช่ไหมเขารู้ trick นี้อยู่แล้วอะใช่ไหมเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาชอบเดินแล้วก็หาของถูกๆแต่สวยๆงามๆก็ขอให้แฟนๆชาว Shopping Gang
ค่ะ
นะครับ enjoy กับการ shopping มีความสุขกับการใช้ชีวิต